ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ในประวัติศาสตร์ลูกหนังทุกยุคทุกสมัยต่างก็มีผู้เล่นกองหน้าโหดโหดเจ๋งๆเกิดขึ้นมามากมายแต่ละคนต่างก็มีจุดเด่นและความถนัดที่แตกต่างกันออกไปถ้าหากเราจะใช้คำศัพท์อย่างเป็นทางการมันก็คือกายวิภาคศาสตร์หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Anatomy และแน่นอนครับวันนี้ขอบสนาม SPECIAL ขอจะฉีกแนวนำเสนอเก้ากองหน้าที่มีความ perfect เฉพาะด้านตามหลักกายวิภาคศาสตร์ซึ่งแน่นอนครับข้อมูลนี้เราอ้างอิงมาจากสื่อต่างประเทศเริ่มกันที่เท้าขวาคิลิยัน เอ็มบัปเป้นี่เป็นเด็กนรกจากค่ายปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งจัดว่าเป็นนักเตะที่มีความอันตรายสูงที่สุดคนหนึ่งในยุคนี้หนูคนนี้มีพิษสงรอบด้านทางประสิทธิภาพทำลายล้างในการพังประตูเช่นเดียวกับความว่องไวดังแสงเด็กคนนี้ได้รับการจัดว่าเป็นผู้เล่นที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกลูกหนังจากการจัดอันดับครั้งล่าสุดโดยสื่อต่างประเทศซึ่งเบื้องหลังความอันตรายของความน่ากลัวนี้นะครับก็มาจากเท้าขวาของคิเลียนเอ็มบัปเป้ขอบอกเลยว่าบอลจากเท้าขวาของพี่แกยามพุ่งตรงไปยังตะข่ายของศัตรูมักหวังผลได้เสมอเรียกได้ว่าออกจากเท้าขวาเมื่อไหร่รอเฮได้เลย เท้าซ้ายลีโอเนล Messi ปัจจุบันในประวัติศาสตร์ลูกหนังนะครับเชื่อว่าแฟนบอลต่างรู้จักนักเตะที่เป็นสิงห์อีสายหลายคนแล้วแต่ละคนก็ต่างมีความโดดเด่นในดวงใจไม่เหมือนกันแต่ถ้าเป็นยุคนี้ก็คงต้องยกให้ลีโอเนล Messi คนนี้นี่เองเพราะการก้าวขึ้นมาสู่จุดสุดยอดกลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกได้ความดีความชอบเกือบทั้งหมดต้องยกให้ประสิทธิภาพจากเท้าข้างซ้ายของพี่แกนี่แหละครับทั้งการเลี้ยงไปกับบอลการพังประตูตลอดจนการยิงฟรีคิกที่แม่นกว่าการยิงจุดโทษขอบอกเลยว่าบอลจากเท้าซ้ายของ Messi มันก็เหมือนสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้ตั้งแต่เกิดมันเป็นเวทมนต์ที่สามารถเสกอะไรให้เกิดขึ้นได้ตามใจชอบถ้าเปรียบเป็นเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับแม่งก็ต้องบอกว่าตีน Messi เหมือนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สั่งการด้วยเสียงยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ ส่วนที่สามจิตใจต้องยกให้ Ronaldo Messi กลายเป็นนักเตะที่ดีสุดในโลกจากพรสวรรค์แต่สำหรับ Ronaldo จะเติบโตมาแบบคนละขั้วเพราะกว่าพี่แกจะผ่านก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดสุดยอดเหมือนกับ Messi ต้องอาศัยเรื่องของการฝึกซ้อมอย่างหนัก Ronaldo เป็นนักเตะที่ชื่นชอบการแข่งขันเป็นชีวิตจิตใจจริงจังกับทุกเรื่องมีความกระหายในชัยชนะเกลียดชังความพ่ายแพ้ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเป็นสิ่งที่อยู่ในหมวดหมู่การมีสภาพจิตใจแข็งแกร่งกระตือรือร้น passion ซึ่งนักเตะที่มีสิ่งเหล่านี้อยู่เต็มไปหมดนะครับก็จะมีพวกสลาตันเป็นต้นแต่ทว่าถ้าเทียบกันเพียวๆเราคงต้องยกให้ ซี อาร์ เซเว่น ยืนหนึ่งในด้านจิตใจ สัญชาตญาณต้องยกให้แกรี่ ลีนิเกอร์เรื่องของสัญชาตญาณนักล่าที่จัดว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญสุดของกองหน้าระดับโลกพึงต้องมีและแน่นอนว่าแกรี่ ลีนิเกอร์ตำนานยอดดาวยิงทีมชาติอังกฤษจัดว่าเป็นนักเตะที่มีคุณสมบัติด้านนี้มากที่สุดเพราะส่วนใหญ่เกือบสามร้อยประตูที่ท่านซันโวได้ในเส้นทางการค้าแข่งก็มาจากความจมูกไวอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอๆในกรอบเขตโทษซึ่งก็ไม่รู้ว่าแกรี่ ลีนิเกอร์จริงๆแอบติดแม่เหล็กไว้ที่รองเท้าหรือเปล่าแต่ที่รู้ๆคือเรื่องของเซนส์และสัญชาตญาณต้องยกนิ้วให้เขาจริงๆคุณสามารถเห็นคุณสมบัติเหล่านี้จากใครได้หลายคนแต่ถ้าเป็นเรื่องนี้แกรี่ ลีนิเกอร์คือที่สุดในเรื่องสัญชาตญาณ ความเร็วยกให้เจมี่ วาร์ดี้ถ้าลองไปถามเหล่าบรรดากองหลังในศึกพรีเมียร์ลีกดูนะครับว่าใครเป็นกองหน้าที่รับมือยากสุดหากมองของเรื่องความเร็วเท่านั้นคำตอบที่ได้แน่นอนว่าต้องมีชื่อของเจมี่ วาร์ดี้อยู่แน่ๆถ้าวัดระดับชื่อชั้นของต้นสังกัดเลสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างชัดเจนว่าพวกเขาไม่ใช่ทีมใหญ่อย่างพวกแมนยูลิเวอร์พูลเชลซีหรือแมนซิตี้แต่ทว่าวาร์ดี้นะครับสามารถฉีกแผงกองหลังของคุณให้ขาดยุ่ยได้เป็นตลอดซึ่งอาวุธหลักๆของเจมี่ วาร์ดี้นั่นคือความเร็วที่สามารถฉีกแผงหลังได้โดยนักเตะที่มีความน่ากลัวแนวๆเดียวกันนะครับก็จะมีพวกไมเคิลโอเว่น ปีแอร์ เอเมริก โอบามายองอย่างนี้นี่แหละครับ การเล่นที่สวยงามต้องยกให้มาโก้ ฟานบาสเทนการสถาปนาตัวเองให้เป็นยอดดาวยิงระดับโลกแน่นอนว่าอันดับแรกคุณต้องมีสถิติการพังประตูแบบกระจุยกระจายเสียก่อนแต่สิ่งที่ทำให้คุณถูกจดจำได้มากกว่าคนอื่นๆก็คือการสร้างภาพจำด้วยประตูสุดสวยซึ่งฟานบาสเทนนะครับตำนานโคตรกองหน้าของอาแจกและเอซีมิลานจัดว่าเป็นยอดนักเตะที่มักมีลูกยิงสวยๆเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆอาทิเช่นลูกยิงวอลเล่สุดสวยเวอร์วังอลังการในยูโรปี แปดสิบแปด นัดที่ฮอลแลนด์เจอกับโซเวียตซึ่งจริงๆแล้วนะครับโลกลูกหนังของเรายังมียอดแข้งอีกหลายคนที่สามารถสร้างภาพจำแบบนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นฟรานเชสโก ตอตติและเธียรี่ อองรี เรื่องการฉวยโอกาสต้องยกให้แกรด มุลเลอร์ภาษาอังกฤษมันเขียนไว้ชัดเจนว่า opportunism แปลว่าการฉวยโอกาสจริงๆข้อนี้ไม่ต่างอะไรกับ instinct ที่แปลว่าสัญชาตญาณเพราะคุณต้องอาศัยเรื่องของการอยู่ถูกที่ถูกเวลาไม่ต่างกันแต่สิ่งแตกต่างกันคือการทำอย่างไรก็ได้ให้ลูกบอลข้ามเส้นประตูของคู่แข่งไม่ว่าสถานการณ์ตอนนั้นจะเป็นอย่างไรแม้ว่าเราจะมีโอกาสน้อยนิดแต่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้หรือพูดง่ายๆก็คือใช้โอกาสไม่เปลืองซึ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่แกรด มุลเลอร์ทำให้เราเห็นอยู่บ่อยๆในโลกฟุตบอลยุคก่อนจนพาทีมชาติเยอรมันตะวันตกซิลทั้งแชมป์โลกแชมป์ยูโรตลอดจนการโกยแชมป์ระดับสโมสรมากมายกับบาเยิร์นนั่นคือการฉวยโอกาสทุกครั้งที่ได้มาและไม่พลาดนั่นเองมุลเลอร์ไม่ได้เป็นคนที่ยิงประตูรุนแรงอะไรแต่ยังเปิดโอกาสให้กับแกเพียงน้อยนิดเพราะว่าแกมักจะพลาดกับเรื่องเล็กน้อยน้อยมากตลอดอาชีพเลยครับ เรื่องของศีรษะต้องยกให้ซานติยาน่าปัจจุบันนะครับโลกของฟุตบอลจะมีนักเตะจอมโขกหรือใช้ศีรษะได้ดีมากๆหลายต่อหลายคนซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับเหล่านักเตะที่มีสรีระรูปร่างสูงแต่สำหรับสื่อต่างประเทศอย่างเดอะซันพวกเขายกความ perfect ทางกายวิภาคศาสตร์ด้วยการใช้หัวกับซานติยาน่ายอดดาวยิงของเรอัลมาดริดที่มีทักษะโดดเด่นกับการใช้หัวตัวเขามีส่วนสูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรซึ่งในช่วงยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับซานติยาน่ามีจุดเด่นในการเล่นลูกโหม่งอย่างมากซึ่งมาเทียบกับสรีระแบบนี้มันจึงเป็นเรื่องหายากมากจริงๆที่เขาจะมีผลงานโดดเด่นกับการใช้ศีรษะ เรื่องพลังพิษสงต้องยกให้ Ronaldo อาร์ เก้า คำว่า power ภาษาอังกฤษมันแปลว่าพลังแต่มันยังแปลและขยายความออกไปได้ว่าอิทธิฤทธิพิษสงซึ่งเดอะซันนะครับยกกายวิภาคศาสตร์ด้านนี้ให้ number one เป็น Ronaldo อาร์ เก้า เพราะหลายคนต่างยกให้เขาเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกยิงประตูได้มากมายมีความหลากหลายทะลุทะลวงล่างไปกับฟุตบอลได้ดีเอาตัวรอดผ่านด่านคู่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่เคยทำมาก็มีการสับขาหลอกแบบดิจิตอลที่ฉีกหลังศัตรูจนหักเป็นว่าเล่นนั่นแหละครับคือท่าไม้ตายของเขาซึ่งนักเตะที่อยู่ในข่ายเดียวกันนะครับก็จะมีพวกหลุยส์ซัวเรสหรือไม่ก็ดิดิเย่ ดร็อกบานี่แหละครับแล้วคุณล่ะครับกายวิภาคแต่ละด้านคุณคิดว่าใครสุดยอดบ้างและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม